มาเจอคันนี้ครับ All New ครับผม Space Cab ปี 12 นะ VGS 2005 โคตรงาม นี่ ผ่อนเดือนละ 4,000 หน่อยๆ 6 เดือน ช่วยผ่อนนะครับ หลังจากนั้น 7 เดือนที่ 7 ไปก็ผ่อนเดือนละ 8,000 หน่อยๆ 8,200 300 ประมาณนี้แหละครับ นี่สีสวยแบบนี้เลย ใครสนใจรีบทักมาเด้อมีคันเดียว แล้วจะบอกว่ารถคันนี้ แต่งท่อมาด้วย เดี๋ยวจัดให้ มาฟังเสียงกันนะครับ มาดูภายในกันครับผม สวยงามมาก Open Cab ครับ 90 องศา สวยจริงๆ นี่ฟังเสียงเครื่อง โอ้ คุณอ่ะ เสียงสิบล้อก็มี สวยจริงๆครับ วันนี้คันนี้ รถเพิ่งเข้ามานะครับ สเปคแบบเทพๆเลย ใครชอบแบบแนวซิ่งๆ ไม่ต้องไปแต่งไปเสียตังค์เพิ่มนะครับ ผ่อนเดือนละ 8,000 หน่อยๆ เรามีโปรโมชั่นช่วยอีก ครึ่งปีเลย ผ่อนเดือนละ 4,000 หน่อยๆ จัดไป มีมาแล้วมีมาแล้ว ใครสนใจรีบมานะครับ มีคันเดียว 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 สวยมาก อ่ะ ใครสนใจรีบทักมาครับ รถอยู่สาขาหนองบัวลำภู มาได้เลย SM Auto ครับผม